สวัสดีจ้า แล้วเราก็มาสู่กันที่ข้อ 13 นะลูกนะฮะ ข้อ 13 เขาบอกว่ากราฟแสดงปริมาณปรอทสะสมที่พบในเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตนะฮะ ซึ่งเมื่อเทียบต่อน้ำหนักแห้ง 1 กิโลกรัมเนี่ยนะฮะ โดยศึกษาในสิ่งมีชีวิต 5 ชนิดก็คือ A B C D E นะฮะ ที่อาศัยอยู่ในระบบนิเวศเดียวกัน ซึ่งประกอบด้วยผู้ผลิต แล้วก็ผู้บริโภคลำดับต่างๆนะฮะ โดยกำหนดให้สิ่งมีชีวิต 5 ชนิดมีความสัมพันธ์กันในโซ่อาหารชนิดหนึ่งนะคะ ทั้ง A B C D E มีความสัมพันธ์กันทั้งหมดนะคะ แล้วก็อยู่ใน สภาพแวดล้อมเดียวกันนะคะ มีผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคลำดับต่างๆ แต่ว่าเราก็อาจจะต้องมาดูเองว่าผู้ผลิตและผู้บริโภคลำดับต่างๆเนี่ยใครเป็นใครนะคะ อาจจะเดี๋ยวค่อยไปดูข้อมูลที่ให้เนาะ ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยอยู่ในลำดับขั้นการกินที่แตกต่างกันนะฮะ และเกิด biomagnification ในห่วงโซ่อาหารนี้ คำว่า biomagnification เนี่ยคือการสะสมในห่วงโซ่อาหารนะคะ เราพบว่าสารพิษเนี่ยมันจะสะสมมากขึ้น ถ้าลำดับนะฮะห่วงโซ่อาหารหรือลำดับผู้บริโภคลำดับสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยนะฮะสารพิษจะเพิ่มขึ้นนะฮะสารพิษจะเพิ่มขึ้นทำไมเป็นอย่างนั้นนะฮะคุณพี่ยกตัวอย่างนะคะอ่ะเรามีระบบนิเวศอยู่ระบบนิเวศหนึ่งอันนี้พี่ยกตัวอย่างนะลูกนะฮะ ป่าเคลป์นะฮะดีไหมวะป่าเคลป์นะฮะป่าเคลป์ก็เป็นสาหร่ายนะพูดง่ายเป็นสาหร่ายชนิดหนึ่งเป็นผู้ผลิตมีอยู่เท่านี้นะคะผู้ผลิตถูกผู้บริโภคลำดับที่1กินอาจจะเป็นปลาน้อยนะฮะปลาน้อยที่กินสาหร่ายมันก็จะโยงแบบนี้ใช่ไหมลูกการโยงไปแบบนี้แปลว่าสาหร่ายเนี่ยนะฮะสาหร่ายเนี่ยนะฮะสาหร่ายเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องเขียนนะลูกเดี๋ยวดูอธิบายดีกว่านะฮะสาหร่ายเนี่ยถูกปลาน้อยกินนะคะสาหร่ายถูกปลาน้อยกินปลาน้อย เราพบว่าสารพิษเนี่ยมันจะสะสมมากขึ้นถ้ามีปรอทอยู่ที่สาหร่ายอยู่ที่1นะคะอยู่ที่1เนี่ยปลาน้อยจะมีสารพิษเพิ่มขึ้นเป็น10ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นแล้วปลาน้อยก็ถูกปลาใหญ่กินนะคะปลาใหญ่ ปลาน้อยถูกปลาใหญ่กินถ้าปลาน้อยมีสารพิษอยู่10ปลาใหญ่จะมีสารพิษเพิ่มขึ้นเป็น100เลยอันนี้ค่าประมาณนะคะแต่ว่าน้องไม่ต้องสนใจค่าแต่สิ่งที่น้องจะต้องรู้ก็คือสารพิษมันเพิ่มขึ้นเราถามว่าทำไมสารพิษถึงเพิ่มขึ้นพี่จะเล่าให้ฟังนะคือเวลาสาหร่ายถูกปลาน้อยกินปลาน้อยไม่ได้กินสาหร่ายแค่1คำ ในเซลล์สาหร่ายอาจจะมีสารพิษอยู่1แบบนี้นะฮะแต่ปลาน้อยไม่ได้กินสาหร่ายเพียงแค่1เซลล์สาหร่ายกินปลาน้อยกินสาหร่ายเยอะๆกินใน lifespan ในวงจรชีพของปลาน้อยเนี่ยอาจจะกินสาหร่ายเยอะมากนะคะทำให้ปลาน้อยมีสารพิษสะสมเยอะมันไม่ได้กินสาหร่ายต้นเดียวมันกินสาหร่ายหลายต้นนึกออกไหมคะลูกนะทีนี้พอปลาน้อย1ตัวมีสารพิษอยู่10ปลาใหญ่ที่กินปลาน้อยทั้งชีวิตของปลาใหญ่ไม่ได้กินปลาน้อยแค่1ตัวนะปลาใหญ่1ตัวอาจจะกินปลาน้อย10ตัว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลาใหญ่จึงได้รับสารพิษจากปลาน้อยหลาย ๆ ตัวทำให้สารพิษในปลาใหญ่เนี่ยสะสมมากขึ้น เราเลยพบว่า ถ้านะฮะกระบวนการสะสมในสารพิษนะฮะ biomagnification เนี่ยถ้าสมมุติว่ามีการกินต่อกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยสารพิษจะสะสมมากขึ้นด้วยนะฮะว่าไงลูก ว่าไงจ๊ะ โอเคนะฮะเนาะอันนี้เราจะเรียกว่ากระบวนการสะสมนะฮะกระบวนการสะสมนะฮะสารพิษในสิ่งมีชีวิตนะฮะใน food chain เราเรียกว่า bio magnification นะลูกไอ้ข้อสอบสามัญเนี่ยเคยถามแม้กระทั่งว่านะฮะเคยถามแม้กระทั่งว่าเนี่ยกระบวนการสะสมสารพิษในสิ่งมีชีวิตที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ย นะคะเรียกว่าอะไรแค่นั้นเลยง่ายๆนะคะถามเป็นคำภาษาอังกฤษนะคะแค่นั้นเลยนะฮะอัพอัพอัพอันนี้ให้หน่อย พี่เนียนค่ะขอบคุณค่ะนะฮะแค่นั้นเลยค่ะลูกนะตามที่คุณพี่เล่าให้ฟังเลยว่ามันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วทีเนี้ยเราก็มาดูว่าเฮ้ยเนี่ยจากกราฟเนี่ยแกนตั้งเป็นปริมาณปรอทสะสมนะฮะแกนนอนเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตก็จะมีสิ่งมีชีวิต A B C D E นะฮะ5สิ่งมีชีวิตแล้วทั้งหมดเนี่ยอยู่คนละเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเนี่ยข้อสอบบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีความสัมพันธ์กันในห่วงโซ่อาหารนะคะแต่ว่าอะไรฮะเขาอยู่ในลำดับขั้นการกินที่แตกต่างกันแปลว่าถ้า A อยู่ขั้นเนี้ย B จะอยู่อีกขั้น C จะอยู่อีกขั้น D จะอยู่อีกขั้นแล้ว E จะอยู่อีกขั้นนะคะเนาะไม่เหมือนกันเดี๋ยวแม่เปิดจอนั้นเป็นจอใหญ่ดีกว่าเนาะจอทีวีอะนะคะเนาะ นะคะเนาะมันจะอยู่กันคนละขั้นแบบนี้นะคะมันจะอยู่กันคนละขั้นนะ full screen ปัง หายไหมฮะ
กินมาเฟียหรือยัง
ต้องสวัสดีค่ะนั่งเลยลูกนะฮะ มันจะอยู่กันคนละขั้นนะฮะอันนี้คือสิ่งที่จากที่ข้อสอบบอกนะคะเนาะอ่ะเราก็มาดูปรากฏว่าสิ่งมีชีวิต E เนี่ยนะคะมีสารพิษเยอะที่สุดคุณแม่บอกแล้วว่าถ้าสิ่งมีชีวิตไหนอยู่ในห่วงโซ่อาหารแล้วเนี่ยเขาอยู่ท็อปที่สุดนะฮะเป็นผู้บริโภคลำดับสูงสุดเนี่ยจะมีสารพิษมากที่สุดเพราะว่าเกิดการสะสมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเราอะนะฮะเราไปกินแซลมอนนะฮะแซลมอน1ตัวอาจจะมีสารพิษอยู่เท่านี้เท่านี้แต่ว่าเราไม่ได้กินแซลมอนแค่1ตัวนะคะเรากินแซลมอนมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะได้รับการสะสมของสารพิษมากขึ้นมากขึ้นกว่าแซลมอนนะฮะที่เขาอยู่ ในลำดับต่ำกว่าเรานะฮะโอเคไหมฮะเนาะแค่นั้นเองทีนี้สิ่งที่หนูเห็นเนี่ยคนที่จะมีสารพิษน้อยที่สุดเนี่ยควรจะเป็นอยู่ล่างสุดถูกไหมคะล่างสุดก็จากกราฟแต่หนูเห็นคนที่มีสารพิษน้อยที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น A เพราะฉะนั้น A จะอยู่ล่างสุดนะคะแล้วหนูก็ไล่ไปได้เลยลูกไล่ลำดับต่อไปก็จะเป็น D ลูกลำดับต่อไปก็จะเป็นC ลูกลำดับต่อไปก็จะเป็น B ลูกแล้วผู้บริโภคลำดับสูงสุดก็จะเป็น E ซึ่งใน food chain ลูกเนี่ยถ้าฐานเนี่ยลูกจะเป็นผู้ผลิตนะฮะผู้ผลิตเราจะเรียกว่า producer นะฮะเราจะเรียกว่า producer นะคะนี่คือผู้ผลิต ถูกไหมลูกแล้วหนูก็ไล่ไปได้เลยสูงขึ้น D ก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่1นะฮะลำดับที่1แล้วก็ C จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่2ผู้บริโภคลำดับที่3ผู้บริโภคลำดับที่4หนูอย่าลืมนะลูกศรที่คุณพี่ชี้ไปนะฮะลูกศรที่หนูเห็นเนี่ยนะฮะชี้ไปแปลว่าถูกคนถัดไปกิน A ถูก D กินนะคะ A ถูก D กินนะฮะ D ถูก C กิน C ถูก B กินแล้วก็ B ถูก E กินนะคะอันนี้หนูจะเห็นว่าผู้ผลิตคือ A นะลูกแต่ D C B E อ่ะคือผู้บริโภคแล้ว D คือผู้บริโภคลำดับที่1 C คือผู้บริโภคลำดับที่2 C ถูก B กิน B คือผู้บริโภคลำดับที่3และ B ถูก E กิน E เป็นผู้บริโภคลำดับที่4นะคะ4ได้ยังไงพี่หนุ่ม1 2 3 4 5เอาลูกเพราะว่าฐานของมันนะคือผู้ผลิตค่ะ A คือผู้ผลิตนะลูกอ่ะทีนี้พอเรารู้ข้อมูลอย่างนี้แล้วเราก็ไปเช็ค choice แค่นั้นเองนะคะไม่มีอะไรยากเนาะไปดู choice กับพี่นะฮะเนาะ สิ่งมีชีวิต E คือผู้ผลิตผู้ผลิตคือใครคะจากที่คุณพี่เขียนผู้ผลิตคือ A เพราะสารพิษน้อยที่สุดน่าจะเป็นฐานน่าจะเป็นผู้ผลิตนะคะ A ไม่ใช่ E ค่ะตรงนี้ตัดทิ้งไปนะคะต้องเป็น A นะสิ่งมีชีวิต C คือผู้บริโภคลำดับที่3สิ่งมีชีวิต C คือผู้บริโภคลำดับที่2ค่ะแค่นี้เองเช็คจากข้อมูลที่เราได้นะคะเนาะอ่ะสิ่งมีชีวิต B มีปริมาณปรอทสะสมเฉลี่ยในเนื้อเยื่อน้อยกว่าผู้บริโภคลำดับที่2เอ๊ะ B เนี่ยนะฮะ B เนี่ยเขาบอกว่ามีปริมาณปรอทสะสมน้อยกว่าผู้บริโภคลำดับที่2ซึ่งผู้บริโภคลำดับที่2คือ C ถูกไหมคะใครอยู่สูงกว่าฮะ B สูงกว่า เมื่อ B สูงกว่าใครต้องมีปริมาณปรอทสะสมมากกว่าคะผู้บริโภคลำดับสูงหรือต่ำกว่าจะมีสารพิษมากกว่าผู้บริโภคลำดับสูงกว่าค่ะคนนั้นก็คือ B เพราะฉะนั้นเนี่ย B ควรมีปรอทสะสมมากกว่า C B ควรมีปรอทสะสมมากกว่า C นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะน้อยกว่าจึงผิดฮะต้องตอบว่ามากกว่านะคะ เนาะ ทีนี้ข้อ4ถ้าโซ่อาหารนี้เป็นระบบนิเวศทุ่งหญ้า นะฮะถ้าเป็นทุ่งหญ้านะฮะสิ่งมีชีวิต D เป็นสิ่งมีชีวิตกินพืชถ้านะฮะ ระบบนิเวศนี้เป็นทุ่งหญ้า ผู้ผลิตในทุ่งหญ้าก็อาจจะเป็นหญ้าถูกไหมคะถ้าคนนี้เป็นหญ้าถ้า A เป็นหญ้า ถ้า A เป็นหญ้าเป็นพืชต่างๆที่อยู่ในทุ่งหญ้านะคะเนาะ D จะเป็นผู้กินหญ้า D จะเป็นผู้กินหญ้า ถ้าหญ้าเป็นพืช D ก็เป็นผู้กินพืช เพราะฉะนั้นถ้าโซ่อาหารนี้เป็นระบบนิเวศทุ่งหญ้า D คือสิ่งมีชีวิตที่กินพืชถูกไหม ถูกต้องค่ะเลิศคำตอบก็เลยเป็น D เลยนะฮะคำตอบก็เลยเป็นข้อ 4 เลยลูกขอโทษนะฮะ ข้อ 5 บอกว่าโซ่อาหารที่แสดงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้คือ E ถูก B กินแค่นี้ก็ผิดแล้วลูก เพราะโซ่อาหารที่เราทำมาก็คือ A ถูก D กิน D ถูก C กิน C ถูก B กินแล้ว B ถูก E กินแบบนี้จึงจะถูกที่เขาให้มาคือผิดค่ะ ที่เขาให้มาคือผิดค่ะคำตอบของข้อนี้นะคะ อีก 1 ข้อที่เราจะได้ 2.4 คะแนนใช่ไหม 2.4 คะแนนไหมถ้าพี่พูดคะแนนผิดก็ช่างมันนะแต่ว่าเราถูกข้อนี้แน่นอน ถ้าเราทำข้อนี้ได้เราไม่ยากเลยนะคะเนาะนะก็โอเคลูกข้อนี้ตอบข้อ 4 ค่ะ เลิศนะคะจบอีก 1 ข้อนะ เดี๋ยวไปเจอกันข้อถัดไปสวัสดีค่ะ